ขณะที่ฉันตัดสินใจที่จะวิ่งออกกำลังกายในยามเช้าตรู่บริเวณรอบเมืองที่ตั้งฐานทัพของเรา ฉันก็บังเอิญที่จะวิ่งไปเจอกับสถานที่แห่งนี้ แน่นอนว่าที่นี่ดูเหมือนเป็นสุสาน และฉันก็ได้พบกับหลุมศพของเทอร์บาตัส ที่ถูกพบร่างนอนอยู่ในคอกแพะพร้อมกับกางเกงที่ถูกดึงมาที่ข้อเท้า เฮ้ยเดี๋ยวนะทำอะไรวะนะนั่นไม่สำคัญที่ฉันจะบอกพวกนายก็คือ ฉันได้พบกับดาบเล่มนี้ ดูสิมันมีลำแสงพวยพุ่งออกมาด้วยเฮ้ยเจ้าดาบเล่มนี้นี่มันไม่ธรรมดาแน่นอน <laughs> อุ้ยเย็นเหลือเกิน ซึ่งแน่นอนว่าเส้นทางแห่งโชคชะตาของฉันนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วที่นี่นั่นเอง และใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ต้องนี่เลย แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม เติมง่ายเติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอน มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือ PC และชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง ใครที่สนใจจะไปเติมไปตามแล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใน description ได้เลย สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันได้รับมอบหมายให้คุมกองทัพมาปราบหัวเมืองที่แข็งขืนกับอาณาจักรของเรา นั่นทำให้ฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับการไว้วางใจจากแม่ทัพใหญ่ ในฐานะผู้บัญชาการแล้วนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ไต่เต้าไปในตำแหน่งที่สูงกว่านี้ <laughs> ลุยเลยพวกซื่อบื้อทั้งหลาย ไหนว่าศัตรูอยู่ตรงไหนพวกแกบอกฉันทีสิเฮ้ย วิ่งไปรอผู้บัญชาการของพวกแกเลย ตั้งแถวกันให้เรียบร้อยศัตรูอยู่ด้านหน้าของพวกเรา โอเค ขอฉันกล่าวปลุกใจหน่อยพวกมันอยู่นั่นพูดตามฉันนะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้ง
ขอน้อมถวายภัตตาหาร <laughs> เอาล่ะพวกแกฟังให้ดีนะนี่คือแผนการของพวกเราหลังจากที่ฉันเคาะให้สัญญาณแบบนี้ ให้พวกแก ลุกฮือกันขึ้นมาเฮ้ยอย่างนี้โอเคนะยังไงนะครับมันเข้าใจยากตรงไหนเคาะอย่างนี้ไงอย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้วพวกแกก็บุกเข้าไป
เข้าใจแล้วครับโอเคเข้าใจแล้ว
รอหลังจากที่ฉันให้สัญญาณโอเคคมสันแกแหละ
ฮะ
บุกเข้าไปทางซ้ายส่วนสมเกียรติกับสุทินเข้าไปทางขวาตรงนั้นพวกเราที่เหลือจะเข้าพาตรงกลางเข้าไปซื่อๆอย่างนั้นเลยโอเคนะ
โอเค
ฉันจะให้สัญญาณแล้วพวกแกตามมาเลยนะ เอาละ เฮ้ย นั่นอะไร เกือบโดนหัวเอาละพวกนายลุย ย่า เดี๋ยวทำไมมันเงียบๆวะเฮ้ยพวกแกมาสิเว้ย ลุย ในที่สุดสงครามก็ได้บังเกิดขึ้นการรบนั้นเต็มไปด้วยความดุเดือดกองทัพที่ฉันนำมานั้นห่อตะบึงเข้าฟาดฟันศัตรูชนิดที่เรียกได้ว่าศัตรูไม่มีทางที่จะต่อสู้กับเราได้เลยทีเดียว ย่ามาสิ นี่แน่ <laughs> วู้ นี่ แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ได้ทำให้เราได้รับชัยชนะเสียทีเดียวศัตรูยังคงส่งกองกำลังมาเสริมอย่างไม่ขาดสายตอนนี้ฉันเริ่มสังเกตเห็นว่าทั้งทหารราบและทหารม้าของศัตรูนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นกองกำลังที่หลบซ่อนแล้วก็ซุ่มรอจังหวะที่เราจะเสียเปรียบนั่นเอง ย่า เฮ้ย เอาสิ นี่นะ ล่วงไปสิ <laughs> วู้ฮู้ไปต่อ อ้าวเฮ้ยคมสัน เป็นยังไงบ้างเพื่อน
โอ้ยฉันบาดเจ็บนิดหน่อย
โอเคค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินไป ฉันจะดูแลนายเอง นี่ไง เฮ้ย อย่าทำคมสันอย่าทำคมสัน โอ้ยขอบใจมากนี่นะ และเมื่อการรบเข้าสู่จุดวิกฤตกองทัพศัตรูจึงได้ส่งทหารม้าออกมาห้ำหั่นกับพวกเรามาสิไหน พี่ติด นี่นะ ยังไง ไหนดูหน้าให้ชัดๆสิมันเป็นยังไง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไหนมีตรงไหนอีกเฮ้ยเดี๋ยวกลับขวานก่อนกลับเดี๋ยวมันจะสับหน้าตัวเองเอาละโอเคไป <laughs> สถานการณ์การรบในตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเป็นอย่างมากฉันกับทหารไม่กี่นายได้พลัดหลงเข้ามาในแนวตั้งรับของศัตรูสังเกตได้จากทหารม้าของฉันที่กำลังวิ่งหนีฉันไป
ว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเพื่อนรอด้วยฉันทำได้เพียงแต่ตะบันหน้าศัตรูให้ได้มากที่สุดและหวังว่าเพื่อนของฉันนั้นจะกลับมาสมทบพร้อมกับกำลังเสริม โอเคฉันจะยันไว้ยันโอ้โหสี่คนโอ้โหหอกเพียบเลยไปดีกว่า และตอนนี้ฉันกำลังเข้าตาจนอย่างที่พวกนายเห็นฉันถูกมารุมมาตุ้มจากศัตรูมากมายชนิดที่พร้อมจะสับฉันเป็นหมูบาซ่อกันเลยทีเดียว นี่ไงยังไงไหนอุ้ยโอ้โหมาถึงเสียบโอ๊ยและในวินาทีดับจิตนั่นเองทหารม้าสุทินก็พุ่งเข้ามาทำให้ฉันรอดพ้นจากวินาทีอันตรายไปได้ มาสิเพื่อนฉันมาแล้วมาแล้วเฮ้ย ยังไง ยังไง คนแล้วคนเล่าที่ฉันยืนหยัดต่อสู้อยู่เป็นเวลานานในที่สุดกำลังเสริมของฉันก็มาถึงจนได้ อย่าเข้ามานุ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอ้ย เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอ้าวเพื่อนมาแล้วนี่นะ <laughs> เสียบเอ้ยสับดีกว่า <laughs> และเมื่อกำลังเสริมมาถึงฉันตัดสินใจที่จะบุกฝ่าเข้าไปในแนวป้องกันของศัตรูทันทีเพื่อหาแม่ทัพและจัดการหมอนั่นลงซะแต่นั่นก็ไม่ใช่การกระทำที่ง่ายเพราะว่ายิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ศัตรูยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นทิ่มทิ่มทิ่มมันทิ่มมันทิ่มมันเนื้อทิ่มทิ่ม นี่แน่ ในที่สุดฉันก็พุ่งเข้ามาสู่แถวบัญชาการการรบของศัตรู ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่พวกนายเห็นเจ้าพวกนี้สวมใส่เกราะเหล็กน้ำพีอย่างดีทำให้เป็นการยากที่จะจัดการเขาลงไปได้ด้วยดาบของเรา ฉันเริ่มรู้สึกว่าดาบบางมีคมของเรานั้นไม่สามารถที่จะจัดการกับเกราะของเจ้าพวกนี้ได้ มีไม้เฮ้ย <laughs> น่าอะไรและที่เพิ่งรู้ตัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือทหารของฉันนั้นหายไปหมดสิ้นแล้ว ไม่ไหวแล้ว เจอกัน EP หน้าแล้วกัน